นี่แหละครับ ขากล้องก็มีส่วนครับผม ขาต่ำขาสูงครับ เวลายิงหว่าง 50 เมตร 60 เมตร มันสิขึ้นมันสิตกนั่นล่ะลูก แต่ว่าหนุ่มบ้านป่านี่บ่ได้มีกล้องวัดระยะหยังคือหมู่ดอกครับ หลักการบ่หลายครับ มีแต่หลักกู <laughs> ครับพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าไปหาอยู่หากินมากะหมานอยู่ครับผม
พี่ตัวกัน
มาคือสิข่อยรู้เที่ยว
เอาบุระบวกมันยังสุดท้ายครับพี่สอด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
คือเอารอบเสียครับ สิที่เจ้ารอบเสียเด้อ
เสียก็เสียมา
รวม รวม ห่วย เฮ็ดหยังเดียวนี่ ห่วย นอนกกเมียบ่ว่าอันอยู่คือแนวสิ โอ้ย แค่เนี้ยแต่ผู้มีเมียแล้วเนาะ ไปเอาหาต่อนก
ไปหยังเดียว
ต่อนกแล้ว
ต่อนก
ต่อนกอันแค่หน้า หน้าฝนตกๆ เนี่ยมันคือสิหาวอยู่
คนบ่ห้ามหัว
เอา แต่งตัวคือว่านอนกกเมีย สิไปไส
ว่าสิซื้อ ว่าสิลงไปทุ่งนานี่แหละ
ไปเบิ่งอิหยังตะกร้าแล้วหยังนี่
หาสูตรไฮ่สูตรนานี่แหละ
ไปจะเข้ากันหน่อยเทือนมัน
ฝนสิบ่ตก มันก็ลมไวๆ
สิมาถ่าฝนตกนี่ก็ค่ำเท่ากันแหละ
ไปกับแตงของทุกวันน่ะแล้ว
ไป ไปสั่นนะ
ไปข้าว
เออ เร็วเด้อ เร็วเด้อ นี่ค่ำนี่ โอ้ ยามนี่เขาเจ้าก็ไถละพี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านป่าก็สิพาจอบนกเขาใหญ่ไปนำครับ ลงกินอันหยังก็ลงกินข้าวหว่านเพิ่นนี่ พู้นบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วครับผม เริ่มเตรียมแล้ว จูดคันแทนอกคันแทนาไปแล้ว หนูก็เริ่มย้ายขึ้นโพนโพนแล้วครับ
เอาดอนแล้ว
ครับพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มบ้านป่ามาฮอดท้องนาแล้วครับ นาอ้ายอยู่แถวบ้านนี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าก็สิมาตั้งกล้องลองเบิ่งครับ เพราะว่ามื้อหนุ่มบ้านป่าถอดปืนล้างเนาะ สำหรับตั้งกล้องหนุ่มบ้านป่าก็ตั้งบ่ไกลคือหมู่ดอกครับ ยังคนก็สอบถามมาอยู่ มาเบิ่งดูเลยไอ้หนุ่ม ยังคนก็สอบถามมาเบิ่ง มาอยู่เนาะครับ ว่าหนุ่มบ้านป่าตั้งกล้องจักเม็ดจักเม็ดอิหยังประมาณนี้เนาะ ว่าตั้งกล้องจักเม็ดมันก็ขึ้นอยู่กับขานพร้อมพี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับผม หนุ่มบ้านป่าตั้งประมาณ 18 เมตรครับผม ตามสูตรเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่านี่มันเป็นขาสูงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งดูล่ะ ขากล้องนี่แม่ ครับ มันก็บ่ได้ฟิกตายโตเนาะ มันก็มีขานี่แหละครับ ขากล้องก็มีส่วนครับผม ขาต่ำขาสูงครับ เวลายิงหว่าง 50 เมตร 60 เมตร มันสิขึ้นมันสิตกนั่นล่ะลูก แต่ว่าหนุ่มบ้านป่านี่บ่ได้มีกล้องวัดระยะหยังคือหมู่ดอกครับ หลักการบ่หลายครับ มีแต่หลักกู <laughs> ไม่พี่น้อง หนุ่มบ้านป่าสิตั้งลองเบิ่งครับ 18 เมตร มันสิเข้าบ่เนาะ ฮะ เขาอยู่ เขาอยู่พี่น้อง เอาลองเบิ่งอีกเพื่อความชัวร์ดู เบิ่งกลุ่มพร้อม มาเบิ่งดูไหลหนุ่ม ย่ามมาก็เห็นกล้องนำแน่ เบิ่งจังหวะสูดออกสูดเข้านี่แน่ เบิ่งมันสิออกนี่พุ้น นี่แหละครับผม อันนี้ก็ขาซ้ายเอียงเขาก็บ่มีเนาะ ยิงแบบบ้านๆเลยล่ะพี่น้อง นี่แหละขาซ้ายกับก้อนหินนี่แหละ สายหลานแบบนี้แหละ ครับผม ไปเบิ่งกลุ่มพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็ว่าแม่นสิอันนั้นอยู่นะ นี่แหละครับ มันบ้านนอกบ้านนอกเขาเนาะ เพราะว่าสายยิงในสนามเพิ่นก็มีหมอน มีขาซ้าย มีหมอนล็อกครับผม หนุ่มบ้านป่าก็สิยิงแบบบ้านๆนี่แหละ
เอาของเฮาก็ขาดินพุ่นตัวนี้ เห็นบ่นี่
ฝึกความสามารถไว้ครับ เพราะว่าในความเป็นจริงน่ะ มันบ่มีดอก สิไปใส่กล้องวัดระยะ คันเฮาสายล่าเนาะ มันบินก่อนพอดีครับ ว่าระดับรถมันก็บินไปแล้วนกนั่น นี่ล่ะ
อ๋อ ทางใดสายดิน ดินก้อนอย่างนี้พุ่นตัวหั่น
นี่เด้ ว่านั้นมันสิออกบ่ออกเลย นี่นะ หนุ่มบ้านป่าก็เล็งใส่ เนี่ยก็ถือว่า 100 รูนะพี่น้องนะ นี่ครับผม นัดแรกนี่เนาะ เข้านี่ นัดที่สองเข้านี่ครับผม นัดนี้เข้านี่ครับ เป้าก็ประมาณนี้ครับ ระยะ 18 เมตรครับ เห็นบ่ครับนี่ผม นี่แหละประมาณนี้ครับผม บ่ต้องตั้งครับ แสดงว่ากล้องอันในการแล้ว แสดงว่ากล้องอันในการแล้วครับพี่น้อง ถอยไปอีกทีล่ะ แสดงว่าได้การแล้วพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าบ่ต้องตั้งดอก ได้การแล้วนี่ กลุ่มประมาณเหรียญบาท เหรียญ 50 สตางค์ครับผม ระยะวาง 50 เมตร 70 เมตร 80 เมตรนี่บ่ต้องเผื่อครับ ปืนบอกนี่ ไปพี่น้อง หนุ่มบ้านป่ากะ อยู่ในกล้องก็คือสิได้เห็นอันเสียงเพิ่นนะครับ กวักกวักกวักอยู่ สิไปต่อลองเบิ่งเนาะ สิหมานบ่ครับผม ฤดูกาล เปิดฤดูกาล ไปพี่น้องไป หนุ่ม กวัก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 อยู่นี่ ไปไปไป สิบ่ทัน สิค่ำก่อน พี่น้อง หมายเหมือนยิงนำบ่ทัน มาเบิ่งหมายนี่ครับผม พี่น้อง ต่อนกตูมก็จักเป็นจั่งใดคือบ่ทันเข้า โอ้ ต่อนกไก่นาก็บ่ทันเข้าเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็สิเปิดเสียงนกเขาครับ เพิ่นคือสิเป็นมาจับบินเขาเลย เพราะว่าเห็นหลายตัวบินมาเนาะ บินมาบรรยากาศก็เพิ่นคือสิมาห้อยแล้วครับ ต้นเคยอยู่ นั่น เห็นบ่ เสียงนกไก่นา มันก็บ่เข้าครับผม ซ้อมอยู่นี่หลายเทื่อแล้ว ไปพี่น้อง สิหมานบ่หมานมื้อนี้ หนุ่มบ้านป่าสิฟังเบิ่งนกเขาอยู่ครับ อิดแล้วนกไก่นา ครับพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าไปหาอยู่หากินมาก็หมานอยู่ครับผม พอดีเพิ่นฝากเนาะ ให้เข้าใจกันเด้อพี่น้อง ครับ หมานอยู่ได้สี่ตัวครับผม
นี่นะพี่น้อง
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเอาไว้ถ้าลาบครับ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด ลองผัดลองเบิ่งมื้อนี้ ไปต่อนั่นล่ะก็หมานอยู่ ไก่เด้อพี่น้อง ให้เข้าใจว่าไก่น้อยเด้อ ได้ไก่น้อยนั่นล่ะมา สิลาบไก่น้อย ผัดไก่น้อยล่ะมื้อนี้ คือสิเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม จั่งไปเบิ่ง
พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ
ใช่ล่ะ
แนวมันพาแซ่บพุ้น
ใช่ล่ะแนวพาแซ่บ
น้ำใสใจจริง
นี่แหละครับผม
น้ำนิ่งๆก็เมาได้ อกหักแพ้รักสนามรบ
พี่ฟังน้องพี่พันธุ์นะครับผม
ประชันกันกับหมูกระทะ
ประชันกันกับหมูกระทะ ได้สิเด็ดมื้อนี้
ผู้บ่าวเสือสีเลือดหมูในแห้งให้จ้าคุณน่ะ แบบหอม แบบหอม
เอาจักเป๊กเข้ากันนี่
เอาใส่นี่บ่
บ้า
บ่
เอาพอดีอยู่บ่
นี่พอดีแล้วครับ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ จวด
บ่ต้องเอาน้ำ อำนาจน้ำบ่ต้อง
เอ้ย
หลงแก่ข้าว
พี่น้อง หอมแฮงพี่น้อง
มาเบิ่งครับผม หอมฮอดเมืองอุบลพุ่นนี่ บ่เคยกินส่งลงเมือง ครับผม ผัดนกเขาครับผม นกเขาใหญ่ เหมือนจะมันไก่ แต่ว่านกเขาใหญ่ เออ นกเขาใหญ่ซั่นพี่น้องซั่น ครับ จะไปเบิ่งเนาะ บัดมันสิสุกพุ่นล่ะ คือสิคักเลยเนาะ ถ้าน่าสิเอามาให้หลาย
เอาซ้ำนี่ล่ะ ไว้กินมื้อรุ่น
เอาอยู่บ่จักเป๊กอยู่อะ
เดี๋ยวใส่เด้อ บ่ เดี๋ยวของ
ห่วย อย่าเพิ่งกินไอ้หนุ่มเอา
กินแล้ว มาทีละมา
เอาเป๊กนึงเอา มันดึก
บ่ พี่ตัวออกก่อน
บ้า คือสิข่อยดูแถว
เอาผู้ละโบกมันยังสุดท้ายรับผิดชอบ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
คือเอารอบเสียกันสิที่เจ้ารอบเสียเด้อ
เสียก็เสียมา
ตัว
มาพี่น้องมา อันนี้บางแรกนะครับ ที่เข้าไปนี่ ผัดเรียบร้อยแล้วนะ
ผัดหยัง ผัดหยัง
ผัดไก่น้อย
เอา อันนี้ คือว่านกเขาซั่น
อันนี้ปลาแหหรอกครับ
ปลาแหนะพี่น้อง ยามมาเบิ่งใกล้ๆ ดูแหละมือกล้องเฮา
ผัดเผ็ดปลาดุก
ฝุ่นก็หมัก
เออ มาเด้อ เขาก็เบิ่งนี่ละ น้ำใสจะจริง เบิดพอดีพี่น้อง กินข้าวแซ่บเบิดแล้วครับ
ใส่ละเบิดละบ่
เบิดแล้วพอดีละ
ที่เจ้าได้บาทเสีย
เออ เสียก็
ที่เสีย ข่อยมื้อหั่นนี่ เอามาใส่แหน่ เงินขุดอัน เงินหยังของเงินขายอึ่งอะ พี่มาพี่น้องมา อันนี้เป็นหยังก่อน จะเป็นผัดไก่ผัดนกเขา เอาผัดไก่ละพี่น้อง นกเขามันก็ยังซุ่มเสียงอยู่ อันนกเขากับนกเขาใหญ่ละผัดไก่เด้อ ผัดไก่น้อย ครับผม
เอาพี่น้องมา หอม
ครับ งาม เพราะว่ามันพอดีได้ซ้ำเนาะ มันพอดีดอก คันเอามามันสิแซ่บกว่านี้
ครับ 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 พี่น้องมาเด้อ มาเด้อครับ หอมแห้ง ขั่วแห้งๆ เด้อพุ่น ขั่วแบบแห้งเลยครับ เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ไปเอามาแม่ ขวดหนึ่ง
เออ เอาก็จังเอา
กินข้าวแล้วมันสิไปกินได้บ่
กินยั่วพี่น้องเอฟซีซะก่อน
นี่มันก็ใส่แต่เสียบ้านคนจีนนะ
ว่าสิถามอยู่ฟ้องเป็นเจ๊ก ว่าอยู่ว่างั้น เห็นแต่เกียบบ้างอยู่
เนี่ยเท่านี้วะ ครับผม หลังจากที่ไปหาอยู่หากินกับประมาณอยู่พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนาะ ตามวิถี เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไปกองข้าวหนูสิยังบ่อยหนุ่มเฮ้ย
งาม ข้าวเหนียวก็มีเลยครับ ติ๊บข้าวอีแม่ให้มา
เขาเห็นอีแม่ดอก ครับ ก็ตามวิถีชีวิตพี่น้อง มันสิว่าจังไดล่ะยามก็ได้ จักหน่อยพอครับ ต่อนกตูมแห่งสิเด็ดกว่านี้ ต่อนกตูม หมุนกระจกใส่แล้วกองรถไอ้หนุ่ม
มาพี่น้องมา ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนบาดนี้
เอา บอกเพิ่น มันก็สิยังเนาะ
คลิปนี้ก็ ครับ กินข้าวแลกแจมกันนะครับเด้อ
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ หมานอยู่ครับ ไปต่ออันนกกระนาเฮาก็ได้ นกกระนาบ่ได้ครับ ก็เลยจับไก่น้อยอยู่อันเถียงนั่นแหละ สี่ตัวมาผัดเผ็ดนี่แหละ เอานี่มันว่าเว้า มันว่าเว้าหยังก็ตอแหลเด้อ ให้เข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะ แนวใดมันผิดมันถูกก็เว้าไปหั่นล่ะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
หนุ่มบ้านป่ากินข้าวกัน วิ่งแล้ว